ก็คือกลุ่มเพื่อนเนี้ยเขาไปกันห้าคน ภาพอ่ะไม่ได้ออกมาห้าคนเนี่ย
โอ้ยแล้ว
น่ากลัวกะ
ก็คือเป็นสวนสนุกแบบสวนน้ำอ่ะที่อยู่ในโรงแรมหนึ่ง เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยถูกปิดตัวเพราะอุบัติเหตุ เป็นสวนน้ำที่เด็กอ่ะเล่นกันใช่ปะ เราต้องมีเด็กตายทุกครั้ง แล้วหัวจะหลุด ลงมาข้างล่างแต่ตัวค้างอยู่ในท่อ
พรพรหมพาราไดซ์จังหวัดเชียงใหม่
ว้าว
อำเภอหางดง
ฉันต้องได้ไปทัศนศึกษาค้างแรมที่พรพรหมนี้ด้วยด้วยความที่ทุกคนอาจจะแต่งชุดแฟนตาซีกันเพราะมันจะมีการแสดงใช่ไหมครูก็จะเห็นอยู่จุดจุดหนึ่งที่เป็นแบบกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนคนใส่ชุดว่ายน้ำอะมาเอนมา enjoy การแสดงด้วยอะครูก็ไม่รู้สึกอะไรเป็นเลสเกนลาวแบบ หัวกระรุ่งกระริ่งอย่างเงี้ย
โอ้ย
อย่างเงี้ยที่ครูเห็นอะเข้าใจไหมเหมือนกระดูกตรงนี้หักอะ
เกือบขาดเนอะ
แล้วก็แบบแกว่งหมุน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 รอบไปเรื่อยๆอะ
ชุดไหนเอ่ย ก็หนูนะไม่ใช่ผีหนูแค่ชอบพี่อย่ากลัวหนูนะ และพี่ก็ไม่ใช่พระไม่บาปหรอกค่ะ อยู่ใกล้หนูได้
พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ จริงอะป่ะเห็นป่ะเห็นหนูเหรอ
พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ ไม่ได้หลอกไม่หลอกหนูแน่นะ
พี่เห็นแน่นะ พี่เห็นแน่นะ จริงอะป่ะพี่เห็นหนูแน่นะ
หนูเห็นพี่ละหนูเห็นพี่ละรู้หรือเปล่าเห็นพี่นานแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการตุ๊ดไน
ตุ๊ดไน ท์เป็นรายการที่เราจะมาเมากันเรื่องผีที่น่ากลัวมากนะคะในวันนี้
ก็ เรื่องผี แล้วก็ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องผีเนาะเราไปสวัสดีพี่ซอนยากันเหมือนเดิมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเกือบลืมอยู่แล้วสวัสดีค่ะคุณแม่
แล้ววันนี้นะคะชุดของเราเอาจริงๆถ้าถ้าดูโดยรวมอะจะเดาไม่ได้เลยว่ามาในธีมอะไรเพราะว่าแต่
ทุก อีพี ค่ะ
ทุก อี พี ค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็คือฉ่ำแล้วก็ออกมาไม่เหมือนกันเพราะว่าการแต่งตัวของพวกเราอะตีความกันในหัวข้อนั้นอ่ะแล้ววัน
กันเองได้เลย
ธีมวันนี้ก็คือ
นี้
ซีเอ็ม
สุ
ซี เอ็ม วาย เค
อะไรอ่ะ
สีไงสี
อาค่ะแล้วทีนี้เนี่ยธีมของเราก็คือธีมสวนสนุ
สวนสนุ
กแล้ววันนี้
กเห็นไหมล่ะคะเห็นแล้วสนุกเลย
เสร็จแล้วสนุกเลยเพราะฉันชัดสุดเพราะเป็น feel แบบว่าขบวน
ไม่ค่ะเพราะตลก
ตลกมักได้คติเตือนใจ
เออสวยมักนกตลกมักได
ใช้่แต่ฉันสวยแล้วก็ตลกด้วยรวมร่างกันก็เลยไม่ได้ก็เลยติดลบอ่ะอันนี้ชุดคือแบบขบวนพาเหรดในดิสนีย์แลนด์เพราะว่าผิวพรรณของฉันมันเข้าใจไหมแบบแตนแตนแต่แดนแต่แดนอะไรเงี้ย
ใช่
หมอลำ
ทางนู้นครับทางนู้นเนาะหมอเราทางนู้นเนาะมาที่คนนี้ก่อนอะยังไงล่ะ
ก่อน
ฉันก็ไปเที่ยวสวนสนุกฉันแต่งตัวให้แบบกระฉับกระเฉงที่สุดเพราะว่าเครื่องเล่นมันมีเครื่องเล่นหน้าหวาดเสียวเราจะมาใส่กระโปรงกระโปรงอุ้ยมันเปิดไปคนอื่นเขาก็เห็นเราสิ
ใช่หรอ เธอ อืม เธอเหมือนครูพละนะ
หนูเหมือนนักมวยปั้มจ้ะ ใส่ชุดเหมือนนักมวยปั้มมาก
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
ใจเย็นใจเย็นเพิ่งตื่น
เหมือนเน้นเหมือนซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรนะ
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์รูปรูปทรงหน้าก็ด้วย
เก็บเคาน์เตอร์สมัยก่อนละ
เคาน์เตอร์
รูปทรงหน้าก็เป็นทรงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เซอร์วิส
ใช่
โอ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเออติดแกรม
เออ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  วันนี้เลิศติด glam
อ่ะไหนไหนเธอลองติดแกรมเหมือน Zepee บ้างสิ
ติด glam มาจากคำว่า glamorous แบบว่าติดหรูติดไฮโซทั้งทั้งทั้งที่บอ
เออ <laughs>
ก็จะเป็น feel แบบว่าทำไมอะคะขอขอลาเต้ที่แบบ ก็บอกว่าไม่ใส่น้ำตาลไงคะไอ้อะทีพีจะเป็นจะเป็น
แม่หนูทำอย่างนั้นจริงเหรอหนูไม่ได้ทำอย่างนั้น
feel นี้โอ้โหโห โห
ไปตลอดค่ะหนู
ไม่ค่ะ
เป็นตลอดค่ะ
โอ
แต่ว่า
้
ติด glam
แกรมอันนี้ไงแกรมนิดอะ
ฮะ
อ่ะไปไปไปทางนู้นเลย
ด่าตัวเอง
ไปที่คุณมัดหมี่ดีกว่า
ค่ะ
สำหรับฉันก็คือเด็กน้อยตอแตะตอแตะให้แม่แบบ
ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะ
อันนี้อายุน้อยร้อยโลอยู่นะ
ตอนที่นางแต่งหน้าอยู่อะแล้วนางไปลองชุดอะแล้วนางก็พูดขึ้นมาว่าขาฉันเหมือนขาหมูที่โดนต้มอะ
เออ
<laughs> ที่มันวางอยู่ตรงวางขายข้าวขาหมูอะนางพูดเองฉันไม่ได้บูลลี่นาง
อ๋อ มันอุ่ยอุ่ยอะเธอ
เออ
แต่ก็ใส่ขาไม่ได้ไงก็เลย
ใส่ขาไม่ได้ก็เลยแบบว่าต้อง
ใช่
<laughs> ก็เลยต้อง mix and match
ใช
เนาะ
่
นิดนึง
ก็คือเป็นแบบเหมือนเหมือนลูกที่แบบงอแงแม่ซื้อเสื้อผ้าใส่ไงแล้วก็
ไม่เหมือนพ่อแย่งลูกใส่
เหมือนพ่อเหมือนพ่อแย่งลูกใส่
ถ้าพ่อเราสวยอย่างนี้ก็พ่อก็ได้
เอ
เออ
อ่า
อ
เห็นไหมล่ะจำได้แล้วนะ
อ่ะ นางระเบียบวาทศิลป์ยังไง
อ้าว
ซิมมาแย่ง
ฉันก็เป็นเด็กเล่นของเล่นไง อันนี้อยู่บนเครื่องนี่อยู่บนเครื่องนะ
อ๋อ
เข้าใจ feel ไหม
ไอ้ไอ้นี้ไอ้ roller coaster อ่ะ
อ๋ออ๋อเครื่องเล่น
เออ
เออ
พอเวลาทำงานปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะตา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 เห็นไหมล่ะทำการบ้านมาดี
มาทำกับบ้านอะดีครึ่งหลังแต่ครึ่งหน้าคือชุดนอนที่นอนกับฉัน
ระเบียบวาทะเลิศนะ
ตาเมียมาเลยไป
เมียมาเลยอ่ะ
มันเป็นมันเป็นทรงที่แบบว่าผมสีชมพูเป็นเคนบาร์บี้เคน
ปิดไฟได้ไหม ใช่ เป็นเคนเป็นเคน
ก็เคนทั้งสี่อยู่นะ
ไม่ค่ะอย่ามาเคนทั้งสี่มันไม่ได
อย่ามาฉันสิค่ะตรงฉันเป็นบาร์บี้จ้ะ
้ ใช่นี่
บาร์บี้ไหนหนู
แน่นอนเนาะเราแต่งตัวในธีมสวนสนุก
ค่ะ
และเรื่องผีของเราก็มีหัวข้อที่ชื่อว่า
สวน
สวนสนุก
สวนสนุก
สนุก
จริงๆแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ contrast กันเนาะสวนสนุกกับความน่ากลัวจริงๆมัน contrast กันแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอสวนสนุกมันมีเรื่องน่ากลัวมันทำให้แบบ ความน่ากลัวมันทวีคูณขึ้นอะ
ใช
ถูกต้อง
่
เคยเห็นตัวโบโซ่ไหมโบ
ไม่เคย อ๋อโอเค
โบโซ่
ฉันอุตส่าห์ช่วยแล้วนะ
<laughs> เห็นเคยเห็นโบโซ่ไหมเออโบโซ่อ่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นมัสคอตของความสนุกใช่ป่ะแต่พอมันเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นเคยเห็นหนังฆาตกรรมหลายๆหลายๆครั้งไหมที่เขาเอาโบโซ่มาเป็นตัวนำแล้วก็ไล่ฆ่าคนอ่ะแล้วรู้สึกไหมว่ามันมันจะทวีความน่ากลัวขึ้นมา
ใช่
อืมเพราะด้วยหน้ามันอะเนาะ
ด้วยหน้ามันแบบโน่นนี่นั่นเงี้ยอืม
มันหลอนด้วยแหละ
แต่
เข้ามาสู่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่า
ชื่อช่วงว่า
ชื่อช่วงว่าภาพผีบอก
ภาพผีบอก
วันนี้ผีเด็ก
ก็ยังจะคงจะเป็นเด็กอยู่ให้ได้เลยตอนนั้นที่
ความ
ถ้าได้เป็น
ความ
ใฝ่ฝัน
พ่อ
ใฝ่ฝันความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่
นิดนึงไง นิดนึงขอ
แต่
ฉันมีความฝันและฉันจะทำให้ได
อนุญาต
ฉันต้องทำให้
้
ใช
ได้ฉันจะเป็นพ่อเด็กให้ได้สามรูปผีวันนี้เกี่ยวยังไงกับสวนสนุกคะ
่ ก็คือสวนสนุกตามฝรั่งอ่ะ เขาจะชอบมีแบบว่าแคมป์ไฟใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
เคยเห็นแบบตามในหนังไหมที่มันจะเป็นแบบ carnival อ่ะ ที่มันจะเป็นแบบแคมป์ไฟใหญ่ๆ แล้วให้คนมานั่งปิ้งมัชเมล
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็
โล่อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่รู้หรือไม่ก็ทำการแสดงรอบกองไฟ
ใช่
อืม
ก็คือกลุ่มเพื่อนเนี้ยเขาไปกันห้าคน
อ่า
แล้วเขาก็ได้จองแคมป์ไฟอยู่กระจุกหนึ่งแต่ภาพอ่ะไม่ได้ออกมาห้าคน
คน
ใช
หรอ
่
แสดงว่าก็น่าจะต้องน่ากลัว
แต่คือแต่คือแค่ภาพก็ <laughs> น่ากลัวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
ข้างล่างเหรอ
ผมบังอีกแล้วลูก
อ๋อเหรอ
ขอกรรไกรขอกรรไกรสักเล่มได้ไหมคะ
แต่คือเจ้าของภาพเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ควันแต่อย่างใดนะอะไรเงี้ย
แล้ว
อ๋อยแล้ว
น่ากลัวกะ ไหนเขาดูซิตรงกลางเหรอ
ใช่ใช่ตรงตรงผู้ชายตรง
แม่น มีมือตัวเอง
เยห้าคนนี้ก็สรรหาในการถ่ายที่ถ่ายรูปเนาะแล้วเอาไฟมาซ้อนซ้อนข้างล่างอ่ะ
กลางอ่ะ แล้ว แล้วหันเออ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
กลายเป็นหนังผีอ่ะ
ไม่
ยังไง
แม่ดูแม่ดูสังเกตนะผู้ชายอ่ะมัน
ยังไงยังไง
ค่ะ
เหมือนแบบมีมีมีเป็น
เป็นหน้าผู้ชายคนนั้นเหรอ
เป็นหน้าผู้ชายแต่แบบอารมณ์ feel นางแบบเคลื่อนไหวนะ
อ่า เออมันจะเหมือนอันนี้
หรือนางดิ้นอย่างนี้หรือ
ใช่
ในในวงการ
เปล่าถ่าย
เหมือนแบบว่าการ
ฉัน
รูป
การกดชัตเตอร์ปุ๊บแล้วแบบกำลังจะกดชัตเตอร์แล้วแบบเราแบบอย่างเงี้ยแล้วภาพมันอาจจะแบบ
อ่ามา เขาเรียกว่า speed shutter เอออาจจะเกิดขึ้นได้
อันนี้ก็ได้เออ
แล้วมือตรงไหล่อ่ะ
เพราะว่า การเออมีตรง
มือตรงไหนอาจจะเป็นมือผู้หญิงก็ได้
มือใหญ่อยู่นะ
เนี่ยมือผู้หญิงคนเสื้อสีชมพูอ่ะแต่แบบว่ามันอย่างนี้ไงมันเร็วไง
เออก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นกลางคืนมันเป็นกลาง่คืนใช่ไหมแล้วก็
มีความเป็นไปได้แล้วมันเป็นการโอบใช
speed shutter มันก็ต้องแบบว่าเปิดเปิดให้น้อยๆใช่ป่ะมันกลายเป็นว่าเวลาขยับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเป็น feel นี้ได้เกิดขึ้นได้แล้วแบบเธอเห็นไหมรอยยุบของกะโหลกของผีอะมันเป็นรอยยุบเดียวกับยายยายคนกลางฉะนั้นสำหรับคนที่มีความรู้สูงๆระดับปริญญา
อืม
ใช่
เอกโทตรีแบบฉัน
ค่ะ
จักรวาล
จักรวาด้วยปริญญาจัตวาอันนี้รู้สึกเองนะอาจจะเป็นผีก็ได้แต่ว่ามันเหมือน speed shutter อะ
อันนี้คิดเหมือนกัน
มันถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวเพราะว่าที่น่ากลัวอะไรเพราะว่าอยู่กับพวกเธอสี่คนแหละ
แต่
อืม
อยู่อะยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ไหม สำหรับเคนดี้ว่าไงอ่ะ
กลัว
มันเหมือน feel แบบว่า
อ่ะ
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสามสาม
ฮัทเชฮัทเชฮัทเชเนี่ยมันจะเป็น feel เนี่ยใช่ไหมมันเหมือนเหมือนแบบฮัทเชยแล้วสะบัดหน้าแล้วมันกลายเป็นแบบอ่ะให้แคนดี้แคนดี้บ้างแคนดี้บ้าง
เออมันสะบัดหน้า
เออฉันชอบ
โอเคหนึ่งสองสามจิก
น่าจะตกเครื่องเล่นตายไปเลยเนาะ
<laughs> ตกแล้วนี่คือตกแล้วนี่คือสภาพหน้าตอนตกเครื่องเล่นแล้ว
ตกแล้วดูเป็นควันเวอร์
เธอว่าไงเธอว่าไง
อะไร
เธอเธอดูเงาดีๆมันเป็นหัวกะโหลกกับเธอ
อืมใช่ว่ามันเป็นวาล์วมือคราบ iPad หรือเปล่า แต่เลยอะ
ฮ่าไม่กล้า
เป็นหัวกะโหลก
อุ้ย
ไม่แต่มันก็เป็นอันนี้อยู่นะแม่มีความรู้สึกแบบ
สรุปว่ามันก็เป็น
เอ็งกอ
Space Shuttle ก็ได้เนาะเป็น
เออ
อืม
เอ่อเป็นผีจริงก็ได้ถ้าเป็นผีจริงอะขอให้มาหักคอเธอ
ใช่ ใช่
จริงๆก็คือฉันตัดต่อค่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนเกมไปแล้วเหรออ่ะ
เปลี่ยนเกมเหรอ
เออ
สรุปสรุปว่าก็ประมาณนี้เนาะมันอาจจะเกิดแบบ
ใช่
เกิดเป็นภาพ Space Shuttle ก็ได้อาจจะเป็นผีจริงก็ได้
แต่ก็จะเป็นจริงก็ได้นะเพราะแบบว่า
ใดๆอืม
เราก็ไม่รู้
ถ้ามีเรื่องราวมี story มันก็อาจจะน่ากลัวกว่านี้ก็ได้
อ่ะสำหรับช่วง
ส่งมาหน่อยเนาะอะไรเงี้ย
อืม
<laughs>
ก็ใครที่มีรูปที่แบบว่าน่ากลัวกว่าที่จะมาเกทับน้องมัดหมี่ก็เรียนเชิญ
ใช่
ไม่ใครที่มีรูปที่น่ากลัวกว่าหน้าแคนดี้ก็
ก็เรียนเชิญเหมือนกัน
ส่งมาได้
ก็ไม่มีอยู่แล้ว
เพราะว่าน่ากลัวที่สุดแล้ว
ไปแก
ตั้ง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  อ่ะสำหรับช่วงที่สองของเราก็ยังคงอยู่ในส่วนสนุกอยู่นะคะชื่อช่วงว่า
ใช่ ผี
ผีเจาะ
ผีเจาะ
เจาะปาก
ปากอ่ะสำหรับเรื่องผีในเรื่องสวนสนุกอ่ะใครใครที่มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับสวนสนุกบ้าง
เป็นเรื่องที่เราได้อ่านมานานแล้วเนาะ ก็คือเป็นสวนสนุกแบบสวนน้ำอะที่อยู่ในโรงแรมหนึ่ง
อ๋อ
อ่าแล้วคือ เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยถูกปิดตัวเพราะอุบัติเหตุ ของสวนน้ำอันนี้เลย
อืม
อืม ก็คือเป็นสวนน้ำที่เด็กอะเล่นกันใช่ปะเราต้องมีเด็กตายทุกครั้ง
อ๋อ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 
ทุกครั้งที่แบบมีคนมาเช่าอะไรเงี้ย
อืม
มามามาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ความความแบบไวของเครื่องเล่นเนาะไม่
โอ้ย
ตลกหน้าอีแคนดี้อ่ะก็คือเหมือนแบบความความเครื่องเล่นมันเครื่องเล่นน้ำอะมันสูงมันใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วด้วยความโดนน้ำเนาะมันอาจจะทรุดโทรมเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเวลาที่เด็กศพศพเด็กตายอ่ะคือสภาพศพอาจจะตายเหมือนกันหมดเลย
อืมอืมอืม ก็คือ
ก็คือหัวจะไปแบบ ชนกับไอ้ข้อต่อของ
อ๋ออี
อ๋อ
ใช่ข้อต่อของตัวสไลด์อ่ะที่มันเป็นท่อท่ออ่ะ
ตัวสไลเดอร์ที่มันเป็นท่ออ่ะมันจะเป็นเหมือนป้องๆแล้วบางครั้ง
แล้วหัวจะหลุด ลงมาข้างล่างแต่ตัวค้างอยู่ในท่อ
โอ้โห
แล้วเด็กอะเธอเด็กแบบเด็กแบบ
มันหลุดได้ไงวะ
ไม่ถึงแบบอย่างอย่างอย่างมันจะเป็นป้องป้องป้องใช่ป่ะ
ตอแตะตอแตะอะ
เออ
ใช่
แล้วป้องบางอันมันแบบมันทรุดโทรมมันก็จะเลื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะเหลื่อมกันอย่างเงี้ย่
ใช่ใช
อ่า
เหลื่อมกันอย่างเงี้ยเออ
ก็นั่นแหละจนมันแบบมันบ่อยเกินเงี้ยเขาก็ปิดข่าวไม่ไหวเขาก็เลยต้องแบบปิดตัวของโรงแรมลงอะไรเงี้ยคือถ้าเล่าต่อมันจะกลายเป็นเรื่องโรงแรมอะเนาะก็ถ้าใน part ของสวนน้ำสวนสนุกมันก็จะอารมณ์นี้
อืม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 
เขาบอกว่า ถ้าสมมุติใครแบบคนที่ไปทำงานหรือว่าช่วงที่เขาปิดตัวลงแล้วเขาอยากแบบว่ากลับมาเปิดอะคนที่เขาจ้างไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่ได้เกินเดือน
อืมอืมอืมเพราะอาจจะมีอาทงอาถรรพ์เนาะ
ใช่เขาบอกว่าบางคนอะเจอแบบหัวเด็กเหมือนแบบตกมาใส่ตัวเองเลยอะ
แบบนู่นนี่นั่น
อุ้ย
โอ้โหเฮือกเฮือกสุดท้ายเหรอหรือยังไง
ได้เออช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็
ก็ถ้าเจอ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋อกำลังเล่นแล้วแบบหัวโผล่มาอีกอะ
ไม่แต่เคยได้ยินเหมือนกันเรื่องที่แบบว่าอะไรนะชิงช้าสวรรค์อะที่แบบว่าเหมือนเหมือนชิงช้าสวรรค์อะมันจะมีฐานเหล็กที่เป็นรูปตัวเอใช่ป่ะแล้วก็เป็นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม
อืม
เออ
มันก็มันก็เด็กอะเนาะมัน control ไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเวลาขึ้นไปที่สูงสูงสวยๆอะชอบ
ปีน
หาโผล่หัวโผล่โผล่แขน
เออโผล่
ต้อง
อะไรมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบมันก็ตัดกับตัดกับเหล็กที่เป็นตัวเออะ
ดี
อืม
แล้วก็หัวก็ตกลงมาเลยที่สวนสนุกนี่เคยได้ยินนี่เคยได้ยินแต่ว่าจำไม่ได้ว่าที่ไหน
ใช่ เอออะไรถ้าเมื่อวานอะเมื่อวานไปฟังมาเกี่ยวกับไอ้สวนสนุกนั่นแหละ
อืม
ถ้าจะไม่ผิดชื่อแฮปปี้แลนด์นั่นแหละเขาจะบอกว่าเขาบอกว่าเป็นสวนสนุกที่แรกของประเทศไทยและที่ปิดตัวลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเกิดแบบการตายเกิดการฆาตกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วซึ่งแบบมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่แบบเด็ก
อืม
ชิงช้าสวรรค์งั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันที่ฉันได้ยินมาแหละ
โผล่หัวมา อืม นั่นแหละ
แล้วก็เหมือนแฮปปี้แลนด์จะมีอันนี้ด้วย เหมือนฆาฆาตกรอะใช้บ้านผีสิงในการ
ถูก
ค่ะ
เออในการฆาตกรรมเด็กอะเพราะมันเป็นแบบว่าไม่มีใครสามารถจับโป๊ะ
อืม
ก็บ้านผีสิงมันมืดอ่ะเข้าไปเรา
อะไรได้ไง
ใช
ใดๆ
ก็ไม่รู้นี่เข้าไปแล้วยังอึดอัดเลยนะเวลาเล่นบ้านผีสิงอะ
่
เขาบอกว่าแบบ
เพราะว่าเหมือนผี
อุ้ย
ใช่สวยด้วย
อ่ะเพราะว่าอะไรต่อ
เพราะว่าแบบไอ้ฆาตกรอ่ะคือเขาบอกว่าฆ่าเด็กแล้วก็หั่นศพเด็กแล้วก็เอาไปทิ้งตามตามแบบตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
เอ้ย
เอาจริงๆด้วยความแบบมันเป็นธีมผีธีมเลือดอะไร
ก็มี
อืม
เงี้ยเนาะมันก็ไม่มีคนสังเกตอยู่แล้วอะไรเงี้ย
คนก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่าวันดีคืนดีเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นอะทั้งที่สวนสนุกปิดตัวลงไปแล้วนะแต่ก็ยังได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายหัวเราะของมีความสุขของเด็กอยู่อะ
คนลุก
ใช่
เพราะมันมีมันเป็นสถานที่แห่งความสุขด้วยมันเป็นสถานที่แห่งความสยดสยองด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาปิดตัวไปเพราะเหตุผลนี้หรือว่าเขาปิดตัวไปเพราะ
เออ เหตุผลอื่น
กิจการต่างๆเขาแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่จริงๆทุกวันนี้มันกลายเป็นเวิ้งตลาดไปแล้วเนาะตรงบางกะปิอ่ะก็คือแฮปปี้แลนด์อ่ะ
เออ
อืม
เอาจริงเหตุการณ์นี้ก็คือเหมือนเหมือนเราได้เห็นว่าแบบเออเนี่ยเด็กไม่ไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพังเข้าใจ feel ไหมเออสมมติว่าเธอเป็นผู้ปกครองเธอต้องแบบต้องดูแลเด็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเด็กจะไม่ต้องซนเหมือนแบบเหตุการณ์ที่จีนเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันแบบเอ่อชิงช้าสวรรค์นั่นแหละพอขึ้นไปข้างบนสุดใช่ไหมเด็กอ่ะก็เปิดประตูแล้วก็ออกมาเดินตรงตรงตรงราวอ่ะตรงทางเชื่อมเออ
อืม เชิดเชิดเหรอ
อ๋อ
แล้วคราวนี้ก็ตกแต่ดีที่เสื้อไปไปแบบไปเกี่ยวไอ้ตรงตะขอตรงแบบตรงราวตรงเหล็กอ่ะเออ
ตะขอหนึ่งของเครื่อง
อืม
อืมก็เลยแบบไม่ค่อยบาดเจ็บเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ก็อยากแบบบอกผู้ปกครองทุกท่านนะคะแบบพาเด็กๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ดูแลเด็กๆด้วยนะคะอย่าประมาทเนาะ
จริงๆดิสนีย์แลนด์อะ เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขัดข้องของเครื่องเล่นต่างๆ แล้วมันจะมีอยู่เครื่องเล่นหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบฉากมันจะเปลี่ยนเองอ่ะมันเป็น
มันจะหมุนใช่ไหมมันจะแบบหมุน
feel อย่างเงี้ยเหมือนแบบแล้วมีคนดูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะหมุนได้กี่ฉากก็ไม่รู้ สมมติหมุนได้สี่ฉากอ่ะ
อืม
เราสมมติเราแสดงกันอยู่ปุ๊บงี้ใช่ไหม เราแสดงกันสี่คนเดินๆแป๊บหนึ่งอ่ะ ฉากทั้งหมดเนี่ยก็จะหมุน หมุนมาเป็นอีกฉากหนึ่งสลับกันไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ อันนี้มันเป็น fact จริงๆนะ หมายถึงมีคนเคยมาเล่าเรื่องจริงๆ ฉันก็เลยพูดได้ว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ไง เป็นทีมงานคนหนึ่งก็เหมือนประมาณว่าเครื่องมันเหมือนจะขัดข้องอ่ะ เหมือนมันหมุนไม่ไปอ่ะ นางก็เลยเหมือนแบบโน้มตัวเข้าไปในช่องช่องหนึ่งเพื่อเข้าไปซ่อมอ่ะ
อ๋อ
แล้วเครื่องมันเปิดติดอ่ะ
อืม
แล้วเครื่องพวกนี้อะแรงดันเวลามันดันดันหมุนไปแล้วมันต้องหมุนแบบหมุนเลย
มันหมุนแรง
มันไม่ได้แบบว่าพอโดนเลยหนีบเหมือนประตูลิฟต์อะแล้วมันจะเด้งออกมันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันก็หนีบไปเลย แล้วก็ตัดหัวไปเลย หัวก็ไปอีกฉากหนึ่งเลย
อ๋อ
แล้วพวกสมมติพวกเราเห็น พวกเราก็ต้องแบบว่า the show must go on ไงเป็นแบบแท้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 
ตาคือแข่งแล้วนะ
เออ ได้อย่างเงี้ยถ้าเราเป็นนางนางโชว์นะเออนี่ก็เป็นเรื่องน่ากลัวแล้วเขาบอกว่าโรงละครอันนี้อ่ะมันก็ยังต้องคงโชว์ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
เขาก็เห็นแบบพนักงานคนนั้นยังคงมาทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็อย่างที่บอกตอนต้นเนาะมันพอความน่ากลัวผสมกับความสนุกอ่ะมันมันทวีคูณอ่ะ
ฉันมีเรื่องจะเล่าด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวนสนุกบนห้างสรรพสินค้าก็มีครอบครอบ
ใช่
ไอแมนก็
ยกยกตัวอย่างชื่อแบบพ่อชื่อพ่อละกันเป็น
พ่อชื่อแคนดี้
พ่อ กูจะกูจะอ้วกพ่อ Zepee มึง
พ่อชื่อแคนดี้
อย่าแทงกันอย่าแทงกัน
เออชื่อเอ็มละกันนะคะคราวนี้นางมีลูกอยู่อ่าอยู่คนหนึ่งเป็นลูกผู้ชายอายุประมาณสองขวบชื่อ Zepee
เฮ้ย
ใช่แล้วพ่อชื่อสมรักเหมือนกัน
อ่ะ สมรักแล้วก็ซีพี
อ่าสมรักเลย
สมรักและซีพียังไงต่อ
กูงงต่อไม่งงมากเมื่อกี้บอกว่าพ่อ
เอาใหม่ อ่ะพ่อ
ชื่อเอ็มชื่อเอ็มแล้วอยู่ๆ
ยกตัวอย่างพ่อชื่อเอ็ม ลูกชื่อซีพีแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งพ่อชื่อสมรัก
ซีพี สมรัก
เอาใหม่เอาใหม่กูเอาคุณพ่อชื่อพ่อพ่อเอ็มละกัน
เออ
อ่ะกลับมาเอ็มอีกแล้ว
อ่าคราวเนี้ยจะได้แบบจะได้เข้าใจง่ายๆไงเข้าใจ
กลับมาเอ็มอีกแล้ว
อ่ะ
feel ไหมแล้วคราวเนี้ยลูกอะชอบเล่นบ้านบอลมาก
อืม
อ่าแล้ววันเนี้ยก็เลยแบบอยากจะไปอยากจะพาลูกไปเล่นบอลแล้วให้แม่อะไปเสริมสวยคลินิกต่างๆเพราะว่าห้างสรรพสินค้าต้องแบบมีคลินิกถูกไหมเออก็พาลูกอะไปเล่นอ่าบ้านบอลที่นี่แล้วเออในบ้านบอลที่เนี้ยถ้าเด็กอายุต่ำต่ำกว่าสามขวบหรือสี่ขวบนี่แหละผู้ปกครองต้องเข้าไปเล่นด้วยเพื่อแบบไปดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยไงเสร็จแล้วคราวเนี้ยพ่อก็เลยเข้าไปเล่นไปนั่งดูลูกอย่างเงี้ยแหละบ้านบอลอ่ะมันจะมีสไลเดอร์ที่เป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมเออคราวเนี้ยพ่อพ่อนางอ่ะก็เห็นว่าลูกอ่ะขึ้นไปเล่นแล้วก็สไลด์ลงมาแล้วอ้าวทำไมลูกไม่ออกมาสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกก็เรียกลูกก็ไม่ก็ไม่ตอบจนพ่อไปแบบไปมุดดูตรงตรงอุโมงค์อ่ะ
อ่ามันก็ต้องมีคลินิกรองรับ อืม อ่า อืม
เออก็เห็นเด็กผู้ชายคนนึงนอนนอนกั้นไว้อย่างนี้นั่งกั้นอย่างนี้เลย
หมายความว่าหมายถึงว่าเป็นคน
หมายถึงเป็นคนใช่ไหม
เป็นคน
หรือว่า
เป็นคนเด็กผู้ชายเป็นคนกั้นอยู่
เด็กผู้ชายเป็นคนนั่งกั้นไว้แล้วก็แบบลูกตัวเองก็อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยพ่อนางก็เลยบอกว่าปล่อยน้องลงมาหน่อยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออนางก็ไม่ตอบนางก็มองอยู่นั่นแหละจนแบบพ่อก็แบบจะไปดึงลูกออกมาพอมอพ่อมุดปุ๊บไอเด็กคนเนี้ยก็เลยแบบ คานสวนขึ้นไปแทนอะไรเงี้ยก็คือเหมือนหนีพ่ออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
อ๋อ
feel ไหม
อืม
เออแล้วก็เอาลูกตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยและเด็กผู้ชายคนเนี้ยก็มาเรียก ไอ้น้องคนเนี้ย
กลัว
เธอเธอมานี่มานี่อะไรอย่างเงี้ย พ่อนางก็แบบพ่อมันก็ดูแหละ ว่าแบบอีเด็กคนนี้จะแกล้งจะแกล้งน้องเออจะแกล้งกูอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออพอเด็กเข้าไปปุ๊บก็ดึงเด็กมา
จะแกล้งลูกอะไรอีกเมื่อกี้เมื่อกี้มากั้นนะเนาะ
ดึงเด็กมาแล้วก็แบบไปไปไปเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย พอดึงเด็กมา
เขาเล่น
<laughs> กูจะลืม
หมายถึง
ลืมเลย
ลูกของคุณเอ็มอะไปดึงไปดึงเด็กผู้ชายคนนั้นมา
เออ เด็กผู้ชายคนนั้นอะไปดึงลูกของคุณเอ็มม
ดึงลูก
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
าเออพอดึงมาเสร็จก็ผลักแล้วพ่อนางก็เลยว่าอย่าไปเล่นกับพี่คนนี้อีกนะเดี๋ยวเขาจะแกล้งหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยจากหนึ่งไอเด็กคนเนี้ย
เชิญ
ก็มุดออกมาจากอุโมงค์แล้วก็เรียกไอ้น้องนั้นมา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 อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้กูงงไปหมดแล้วว่าเด็กคนนี้เด็กคนนั้น
เด็กลูกคุณเอ็ม
ลูกเอเอ็ม
เออลูกเอ็มชื่อว่าเอละกันจะได้ไม่งงอ่าลูกเอ็มชื่อเออีน้องคนนั้นชื่อชื่อบี
อ่า
ง่ายๆเนาะหนูเนาะจะได้ไม่งง
คนตัดต่องงตอนเนี้ย กูต้องเรียงเรื่องใหม่
แล้วเล่าเองงงเองด้วยนะ
เอ อ
แต่แล้วไอ้น้องบีอ่ะไอ้น้องบีอ่ะไอ้ที่แบบที่แบบแกล้งเขาอะนะก็เรียกไอ้น้องเอมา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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าชวนมาเล่น
พ่อนะก็เลยบอกว่าเออย่าไปเล่นกับเขาลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะแกล้งหนูอีกไอ้เด็กผู้ชายน้องบีอ่ะก็เลยมุดหัวออกมาแล้วก็แบบมามายืนอย่างเงี้ยแล้วก็มองหน้าพ่อแล้วก็แบบทำหน้าแบบสีหน้าแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยคราวเนี้ยน้องเออ่ะก็บอกว่าพ่อหนูหิวน้ำ
อืม อืม อืม
พ่อก็เลยแบบเดินออกไปข้างนอกบ้านเพื่อไปเอาน้ำจะมาให้ลูก
อืม
นอกบ้าน
กิน
นอก
บ้านบ้าน
บ้าน
บ้านบอล
บอลบ้านบอล
บ้านบอลไงเออเสร็จแล้วปุ๊บพอแบบออกไปเงี้ยแล้วพ่อก็เอก็หันไปดูลูกไอ้น้องไอ้น้องคนบีอ่ะ ก็ดึงไอ้น้องเอไปพ่อนะก็เลยว่า น้องน้องไอ้อะน้องเอน้องเออย่าไปเล่นกับพี่เขาอย่าไปเล่นกับพี่เขา
อืม
เออไอ้น้องไอ้น้องบีก็มองแล้วก็จับมือลูกลูกลูกของนางเงี้ยนะเออแล้วก็มองหน้าแบบไม่พอใจแล้วพ่อนางก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแบบไปดึงลูกของตัวเองออกมาอืมทันใดนั้น
เยเอ กลับมาอืม
<coughs> แม่นางก็แบบเสริมสวยเสร็จแล้ว แบบคลินิกเข้าคลินิกเสร็จแล้วก็เลยโทรหาแบบวิดีโอคอลหาพ่อ
โอ้ย ป้าซีนี้ฉีดโบท็อกนานเนาะ
เอ อ ถูกต้อง
ก็จะมา
เออก็เลยวิดีโอวิดีโอคอลโทรหาเสร็จแล้วก็คุยกับแฟนตัวเองว่าเออเสร็จแล้วหรอนั่นนี่อะไรเงี้ยสักหนึ่งก็แบบ แฟนแฟนของแฟนของพ่อนางอ่ะพี่ผู้หญิงอะนะก็แบบว่าเฮ้ยที่รักที่รักเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบมานะเดี๋ยวมาเจอกันข้างล่างรีบลงมาตอนนี้เลยเอาลูกมาเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วนางก็ปิดตัดสายไปเลย
ก็
แล้วพ่อนางก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมแฟนเออแบบแฟนตัวเองแบบทำไมถึงแบบรีบกลับบ้านแล้วแบบเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เห็นอะไร อ๋อ
พ่อก็เลยรีบอุ้มลูกอ่ะ เออออกมาไอ้ไอ้สวนสนุกตรงเนี้ยอยู่ชั้นห้าซึ่งคราวเนี้ยนางจะโดนบันไดเอ่อบันไดเลื่อนลงมาใช่ไหม
อืม
ทางเดินบันไดเลื่อนอ่ะมันจะมีเสาอยู่ตรงนี้ข้างๆตรงบันไดเลื่อนเลย พ่อนางก็สังเกตเห็นว่าเห็นไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กบีคนเนี้ยยืนอยู่ข้างๆเสาตลอดเลยก็หลบหลบหน้าหลบหน้าหนีอะไรอย่างเงี้ยชั้นห้าลงมาจากชั้นห้าจากชั้นสี่นะแล้วก็เดินจากชั้นสี่ลงมาชั้นสาม
บี ก็ยังเจอที่เสาอีก
ก็เจอที่เสาอีก แล้วคราวนี้นางก็คิดแล้วเอ้า มันจะมาเจอได้ไงวะถ้ามันจะแบบถ้าแบบไอเด็กคนนี้มันจะวิ่งมามันต้องแบบวิ่งสวนตัดหน้าไอ้ผู้ชายมาแล้วอะแต่นี่เขาก็ไม่เขาก็ไม่เห็นว่ามันวิ่งสวนมาเข้าใจ feel ไหมเธอเออลงทุกชั้นอะก็เจอไอเด็กคนเนี้ยอยู่ตรงเสาตลอดเลยทุกชั้นเลยแล้วพอเนี้ยลงมาดูชั้นหนึ่งอะนางเห็นว่าแบบตัวตัวเด็กอะมันเปียกเหมือนแบบเออเพราะมันชุ่มไปด้วยน้ำตลอดเลยอย่างงี้ไงก็เลยรีบอุ้มลูกอะวิ่งไปที่ลานจอดรถเพื่อไปเจอแม่เสร็จแล้วพอเจอแม่แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมแบบตกใจอะไรขนาดนั้นซึ่งแม่นางก็บอกว่าตอนที่พ่ออะเปิดกล้องมาอย่างเงี้ย
ยืนทุกชั้น
ข้างบนเพดานอะมันจะเป็นแบบช่องแอร์อะปล่องช่องแอร์อะ เพราะข้างบนเพดานมันจะแบบเป็นเพดานสีดำอย่างนี้เลย
เออ
อืม
แล้วก็จะมีปล่องช่องแอร์นางเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะนั่งอยู่บนบนปล่องปล่องช่องแอร์นั้นอะ เออแล้วนางก็บอกว่าลักษณะเป็นยังไงเป็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า ก็คือไอเด็กไอไอเด็กบีใช
บีบีใส่เสื้อสี่ฟ้า
เขาเลยเอาละว่าโดนแล้ว อุ้ย โดนแล้วแหละเรียบร้อยอะไรเงี้ยคราวนี้นางก็เลยแบบ ไปไป search หาว่าแบบประวัติของของของห้างชิ้นเนี้ย
ห้องบอล
เออมันเป็นอะไรยังไงซึ่งเมื่อก่อนอะไอตรงห้องบอลอะมันไม่ใช่เป็นห้องบอลมันจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วแบบเด็กอะชอบไปจมน้ำตายตรงนั้นนางก็เลยอ๋อ
บ้านบอล
อ่าโอ้ยขนลุกหมดเลยอ่ะ
อุ้ยตกใจอ่ะ
โอ้ยตกใจอ่ะ
ตัดตัดจบเลยได้ไหมเพราะหนูลืมไปแล้ว หนูลืมไปแล้ว
อ่ะ นี่เป็นเรื่องที่แคนดี้ถ่ายทอดเนาะแต่ถ้าว่า
ใช
อยากฟังเรื่องจริงที่รู้เรื่องอ่ะแคนดี้ต้องส่งลิงก์ให้ทีมงาน
่
เอออาจจะต้องส่งลิงก์แนบลิงก์แล้วล่ะ
เขาจะได้รู้ไงว่าความเป็นมาเป็นยังไงเนาะ
น่ากลัว เข้าสู่ช่วงที่สามที่ชื่อช่วงว่าไกด์ผี
ไกด์ผี
ก็ยังคงอยู่ในสวนสนุกเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เราจะบอกพิกัดละว่า
ที่ไหน
ที่ไหนที่เป็นสวนสนุกนะอ่าที่กำลังเขาเรียกว่าน่ากลัวด้วยแล้วก็เป็นสวนสนุกด้วยแต่จริงๆอ่ะเคยเล่าไปแล้วใน อี พี ในซีซั่นหนึ่ง
อืม
แต่อยากเอามาเล่าอีกเพราะว่าก็ยังคงตราตรึงใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่สวนสนุกนั้นแล้วก็ ความประวัติความเป็นมาที่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
พูดชื่อพูดชื่อได้เลยแหละ
ได้เพราะว่ามันปิดตัวแล้วไง
มันปิดตัวไปแล้วก็คือ
อืม
พรพรหมพาราไดซ์จังหวัดเชียงใหม่
ว้าว
อำเภอหางดง
อำเภอหางดงและใกล้บ้านยายนี่ แล้วตอนที่ไปบ้านยายนี่อ่ะก็ก็จะเห็นพรพรหม
แม่น สวย
ใช่
ตลอดเวลาอะไรเงี้ยพรพรหมมันเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆโรงแรมกับรีสอร์ทที่มันจะมีสวนสนุกอยู่ในนั้นซึ่งเป็นสวนน้ำอยู่ในนั้นก็คือสวนน้ำอย่างที่ทุกคนคิดเลยก็จะเป็นเหมือนขึ้นสูงๆแล้วเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออแล้วตอนนั้นอะที่เปิดใหม่ๆเนาะมันรุ่งเรืองมากมันสวยมากน้ำใสสะอาดสวยโน่นนี่นั่นนี่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรหรอกแต่ว่าความกิจการในยุคนั้นอะไรเงี้ยเนาะมันมันไกลเมืองด้วยแล้วก็อะไรด้วยมันทำให้เหมือนกิจการมันซบเซาเรื่อยๆ
อืม
แล้วตอนนั้นที่ฉันอยู่มสามอ่ะฉันต้องได้ไปทัศนศึกษาค้างแรมที่พรพรหมนี้
เขาค่ายลูกเสือหรือเปล่า
เขาให้ลูกเสือใช่เขาให้ลูกเสือแบบอ๋อ feel แบบว่า
เออเรียนลูกเสือเหรอ
เนตรนารีหญิงแต่ยุยุวกา
เรียนเนตรนารีเหมือนกันยุวกา
ยุวอีกาค่ะ แล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าตอนที่เขาจะก่อนที่จะมีกิจกรรมรอบกองไฟที่แบบว่าจะเต้นทีละห้องกันอะไรเงี้ยเขาจะปล่อยให้นักเรียนเหมือนแบบเหมือนแบบไปทำอะไรก็ได้ในสวนอะไรเงี้ยเออ
เออ ไปทำอะไรก็ได้มันก็จะมีเวลาเหมือนแบบพักเบรก
ใช่แล้วทุกคนก็จะไปเล่นสวนน้ำนั้นเพราะว่ามันดูน่าเล่น
เออ
แต่สิ่งที่ฉันแบบตังหงิดอยู่นิดนึงก็คือน้ำมันเป็นสีเขียวอะหมายถึงหมายถึงมันเก่าแล้วแล้วคลอรีนอาจจะแบบไม่ได้เติมอะไรเงี้ย
ไม่ได้กรองไม่ได้อะไร
มันจะสีคล้ายๆกับ
ใด
ผิวหน้าหนู
<chuckles> นี่คือผิวหน้าหน
นี่คือผิวหน้าหนูอ่ะแต่แล้วน้ำมันเขียวนี่ก็เลยไม่เล่นแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหมายถึงใน
ู
part ของคนที่แบบไปเล่นสวนสนุกอะ
อืม
พอตกกลางคืน อ่ามันก็จะมีกิจกรรมหน้ากองไฟแต่ละห้องก็จะออกมาเต้นโน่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 นตอนนั้นอะ นี่แสดงเป็นน้อยหน่าแฟนฉันที่แบบรักไม่ใช่ดวงดาวแล้วก็มีผมเปีย
เธอไม่ได้เป็นเล่นเป็นแจ็คเหรอ
แจ็คมา
<laughs>
อ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะมันก็จะมีครูคนหนึ่งของดิฉันเองนี่แหละครูครูประจำชั้นห้องดิฉันอะเหมือน มาเล่าให้ฟังทีหลังนะเรื่องนี้ก็คือเหมือนเจอด้วยด้วยความที่ทุกคนอาจจะแต่งชุดแฟนตาซีกันเพราะมันจะมีการแสดงใช่ไหมครูก็จะเห็นอยู่จุดจุดหนึ่งที่เป็นแบบกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนคนใส่ชุดว่ายน้ำอะมาเอนมา enjoy การแสดงด้วยอะ
ๆอืม
อ่าตอนแรกครูก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็ดูเหมือนจะเป็นแบบอ๋ออาจจะเป็นชุดการแสดงก็ได้อะไรเงี้ยครูก็ไม่รู้สึกอะไรแต่พอดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอ่ะคือระหว่างโชว์คั่นการแสดงของแต่ละห้องอ่ะเขาจะเปิดเพลงเหมือนดิสโก้เทคให้แบบนักเรียนได้แบบว่า Let's get
เอ๊ะ
ปล่อยพี
loud เอออะไรเงี้ย
<chuckles> ให้นะ
เออ Let's get loud เงี้ยเออแล้ว
เออ
แล้วใหญ่เวิร์งพวกใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
อืม
เป็น Let's get loud แบบ หัวกระรุ่งกระริ่งอย่างเงี้ย
โอ๊ย
เว้ย
อย่างเงี้ยที่ครูเห็นอ่ะ ครูก็เลยรู้ทันทีเลยว่าแบบไม่น่าจะใช่พวกเราอะไรเงี้ยเพราะว่าหัวก็คือเหมือนแบบเหมือนกระดูกตรงนี้หักอะ
เกือบขาด
เออ
แล้วก็แบบแกว่งหมุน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 รอบไปเรื่อยๆอะ ประวัติของที่นี่อะที่ก่อนที่เขาจะปิดตัวไปอะจริงๆเขาก็ลืออันนี้ลือกันว่านะอันนี้อันนี้แบบมันเป็นแฟกต์ในอินเทอร์เน็ตเขาลือกันว่าอุบัติเหตุบ่อยอะแล้วส่วนใหญ่ลงมาแล้วคอหักเสียชีวิต
แต่จริงๆ พวกแบบว่าสวนสนุกเนี่ยอุบัติเหตุมันก็มีเยอะจริงๆนะต่อให้จะเป็นเครื่องเล่นอะไรก็ช่างเพราะด้วยความที่แบบว่ามัน
อืมอืม สูงมันนวัตกรรมมัน
ใช่แล้วก็ วันหนึ่งอะมันกี่รอบคนเล่นกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมี
แบบไอ้น็อตเสื่อมหรืออะไรใดๆอืม
เออมันน่าจะมีแบบอย่างนั้นบ้างเนาะ วิศวกรรมบางทีเขาก็อาจจะแบบ เขามาเขาก็ดูแลแหละแต่บางทีอุบัติเหตุอะมันสามารถเกิดได้ขึ้นทุก
มันมัน out of control เนาะเออ
ตลอดใช่
ดูรายการธรรมะอยู่บ้านก็พอ
ฉันสวดมนต์ตลอด
น่ะใดๆอ่ะสำหรับอย่างที่บอกอย่างที่น้องแคนดี้บอกทั้งหมดทั้งมวลแหละเขาเรียกว่าอย่าอย่าประมาทเนาะถ้าสมมุติว่าไปเที่ยว
ใช่
เล่นอะไรก็ต้องมี
ที่ไหนแล้วก็
ใช่ๆ
สติหน่อย
ถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ย ลูกเด็ก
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 ลูกเล็กเด็กแดง
ลูก
ก็จบอเมริกาลูกลูกลูกเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ยก็
ต้องพูดเป็นชัดด้วย
อ่า
เออต้องลูกเล็กเด็กแดงลูกเล็กเด็กแดง
เดี๋ยว
มันคือเขาเรียกว่าอย่าประมาทแล้วก็ดูแลกันให้ดีอืม
เออ
ก็ถ้าสมมติใครอยากไปเจอแบบ
อ่ะ
Let's Get Loud อะเนาะ
เออก็ไปที่พรพรหม
ก็ลองไปพิสูจน์ด
เออใช
พาราไดซ์ลอง search ดูแล้
ู
่
วก็สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับสวนสนุกที่มันมีมากกว่านี้ก็ส่งมาให้เราได้เผื่อจะมีแบบเออสวนสนุก part สองอะไรเงี้ยเออ
มีว้าวไฮกว่านี้เอ อเพราะสิ่งที่น่ากลัวน่าขนลุกอะในสวนสนุกมีเยอะมาก แต่ว่าอาจเขาจะปิดข่าวไว้เราไม่รู้อะไรอย่างงี้ไง
อืม อืมอืม
ใช่
ก็จริง
ฉะนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดไลค์ทุกช่องทางเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น
กด subscribe ด้วย
TikTok Facebook อะไรเงี้ยเนาะก็ชื่อ
ค่ะ
ใช่
เดียวกันหมดเลยชื่อตุ๊ดไนท์
ใช่ แล้วก็ติดตาม
อ่า
Instagram Candy
งั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาอะไปรับน้องมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มามาแบบเฝ้าไข้ต่อที่บ้าน
วายอันนี้เป็นเรื่องจริงของน้องสาวฉันประสบอุบัติเหตุแล้วทีนี้เนี่ยได้ไปนอนโรงพยาบาลที่แบบเหมือนห้องฉุกเฉินอะไรเงี้ยเนาะอยู่ๆเนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่นลืมตามาชึบเจอคนนั่งหันหลังอยู่ที่ปลายเตียงได้ยินเสียงงึมงำงึมงำงึมงำตลอดเวลาเหมือน feel แบบภาษาอิสลามภาษาบ้านเขาอะไรเงี้ยพอรู้ว่าน้องฉันเห็นขึ้นมาปุ๊บชีแบบ
อืม โอ้ย
อืม
ยังลงมาเงี้ย
ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบว่าคนไข้อะเริ่มมีแบบรอยโดนทำร้ายอะ
อืม
แต่ไม่ได้มีใครทำร้ายเหมือนแบบว่าอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาเอง
จะมีรอยช้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่บางทีก็คือคนไข้คือหายไปเลยอะ
กลายเป็นศพ
กลับมาเป็นศพแล้วนอนอยู่ในห้องอย่างเงี้ย
อืม
ชุดไหนเอ่ย ก็หนูนะไม่ใช่ผีหนูแค่ชอบพี่อย่ากลัวหนูนะ และพี่ก็ไม่ใช่พระไม่บาปหรอกค่ะ อยู่ใกล้หนูได้
พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ จริงอะป่าเห็นป่าเห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ ไม่ได้หลอกไม่หลอกหนูแน่นะ
พี่เห็นแน่นะ พี่เห็นแน่นะ จริงอะป่ะพี่เห็นหนูแน่นะ
หนูเห็นพี่ละหนูเห็นพี่ละรู้หรือเปล่าเห็นพี่นานแล้วป่ะ